สาวสวยชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนคนนี้ เธอมีชื่อว่าเชอริน ซึ่งเธอได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นวันที่สองแล้ว โดยในวันนี้ตัวของเธออยากจะเดินทางไปท่องเที่ยว และไปลิ้มลองอาหารของเมืองไทย โดยในคลิปนี้ตัวของเธอจะไปที่ไหนและทำอะไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ ผมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ หากใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยครับ และผมก็ขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้กันด้วยนะครับ โดยที่เปิดคลิปมานะครับ ตัวของเชอริน เธอก็ได้อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงเช้าแล้ว ซึ่งวันนี้ฉันอยากจะไปท่องเที่ยว และไปทานอาหารของเมืองไทยให้เต็มที่ไปเลย ซึ่งข้าวเที่ยงในวันนี้ฉันจะไปกินข้าวขาหมู หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเชอริน เธอก็ได้เดินทางมาที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้าน ตัวของเธอก็ได้ไปเลือกซื้อนมเปรี้ยวมาใส่กับน้ำแข็ง เมื่อเธอได้ลองชิมดูแล้ว เธอก็บอกว่ามันสดชื่นมากๆ ต่อมาเมื่อเธอเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ เชอริน เธอก็ได้ไปนั่งแกร็บ และในระหว่างทางที่กำลังเดินทางกันอยู่นั้น เชอรินเธอก็ได้สังเกตเห็นว่าแฟนของเธอนั้นเขามีท่าทีที่ดูหวาดกลัว เวลาที่ขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งเธอก็ขำเขามากๆ ในเวลาต่อมา ตัวของเธอก็ได้นั่งแกร็บเดินทางมาจนถึงที่ซอยเล็กๆแห่งหนึ่ง พอเข้ามาดูภายในซอย เธอก็ได้เห็นว่าที่นี่มีร้านขายเสื้อผ้าเยอะมากๆ ต่อมาเมื่อเธอเดินต่อไปเรื่อยๆ ตัวของเชอริน เธอก็ได้ไปเจอกับร้านขายข้าวขาหมู และตัวของเธอยังได้สังเกตเห็นว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ข้าวขาหมูขายอย่างเดียว แต่ยังมีอาหารอย่างอื่นขายอีกด้วย เธอบอกว่าอาหารแต่ละอย่างนั้นดูน่ากินมากๆ หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเธอจึงได้ไปสั่งข้าวขาหมูมากิน พอข้าวขาหมูมาเสิร์ฟแล้ว เธอก็ได้ลองกินมันดู เธอบอกว่าข้าวขาหมูมันอร่อยมากๆ ข้าวขาหมูที่จีนยังไม่อร่อยเท่านี้เลย ต่อมาเมื่อเธอทานอาหารเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินออกมาจากร้าน หลังจากนั้นเชอรินกับแฟนของเธอจึงได้พากันเดินทางกันเข้ามาที่ห้างเอ็มสเฟียร์ พอเข้ามาภายในห้างแล้ว ตัวของเธอก็ได้ขึ้นไปที่ชั้นขายอาหาร พอมาถึงตัวของเธอก็ได้ไปเดินดูร้านอาหารต่างๆ เมื่อดูครบทุกร้าน เชอรินเธอก็บอกว่าของกินที่นี่ดูน่ากินมากๆ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ฉันอิ่มแล้ว ฉันคิดว่าเราควรจะไปหาอะไรดื่มกันสักหน่อย จากนั้นนะครับ เชอรินกับแฟนของเธอก็ได้พากันเข้ามาที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่ง เมื่อเข้ามาภายในร้าน พวกเขาก็ได้สั่งกาแฟแบบ non-coffee กันมาคนละหนึ่งแก้ว เมื่อได้กาแฟมาแล้ว พวกเขาก็ได้พากันไปนั่งลงที่โต๊ะ พอได้ลองชิมดู พวกเขาก็บอกว่ามันอร่อยจริงๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนกินเค้กช็อกโกแลตอยู่เลย แถมยังมีกลิ่นหอมของอบเชยอีกด้วย ต่อมาเมื่อพวกเขาออกมาจากร้านแล้ว เชอรินกับแฟนของเธอก็ได้พากันไปเดินดูร้านอาหารอื่นๆ ที่อยู่ภายในห้าง พอเดินกันมาได้สักพัก เชอรินก็ได้พาแฟนของเธอขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นห้า เมื่อขึ้นมาแล้ว พวกเขาก็ได้เข้าไปที่ร้านบีชคลับ เชอรินเธอบอกว่าที่นี่เจ๋งมาก เมื่อมานั่งที่โต๊ะแล้ว เธอกับแฟนของเธอก็ได้สั่งซูชิมากิน พออาหารมาเสิร์ฟ เธอก็ได้ลองกินซูชิ เธอบอกว่าซูชิอร่อยมาก แถมตรงกลางยังมีครีมชีสอีกด้วย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้กินซูชิแบบนี้ ต่อมาเมื่อกินหมดแล้ว เชอรินก็ได้พาแฟนของเธอมาต่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอบอกว่าฉันอยากจะกินหอยนางรม ฉันก็เลยมาทานที่ร้านนี้ เมื่ออาหารมาเสิร์ฟแล้ว เชอรินเธอก็ได้ลองกินหอยนางรม เธอบอกว่าหอยนางรมสดมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลย และหลังจากที่กินเสร็จ ฉันก็ตั้งใจว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นอาหารเย็น ซึ่งฉันยังไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือเลย ตั้งแต่ที่มาที่ประเทศไทย เมื่อเธอกินเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ตัวของเชอริน เธอก็ได้มาที่สถานีรถไฟ บี ที เอส เพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่โรงแรม ในเวลาต่อมา เมื่อเธอกลับไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรมเสร็จแล้ว ตัวของเธอก็ได้บอกว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส ซึ่งตอนนี้ฉันมีแผนว่าจะเดินทางไปที่สยามพารากอน แล้วตอนนี้ฉันก็รอให้รถไฟมาถึงอยู่ ฉันหวังว่าในรถไฟคนจะไม่เยอะมากนัก เมื่อรถไฟมาถึง เธอก็ต้องผิดหวัง เพราะว่าในรถไฟมีคนแน่นเลย ต่อมานะครับ เชอรินกับแฟนของเธอ พวกเขาก็ได้มาถึงที่สยามแล้ว จากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปที่ร้านขายอาร์ตทอยแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะมาซื้อกล่องสุ่มลาบูบู เมื่อเธอซื้อมาแล้ว เชอริน เธอก็ได้มาลองแกะดู พอเปิดออกมา เธอก็ต้องตกใจมากๆ เพราะว่าเธอได้ตัวที่เธออยากได้ พอเดินออกมาจากร้านแล้ว พวกเขาก็ได้พากันเข้ามาที่ห้างสยามพารากอน พอเข้ามาด้านใน พวกเขาก็ได้พากันมากินอาหารที่ร้านทองสมิธ พอมานั่งกันที่โต๊ะแล้ว เชอริน เธอก็ได้สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือมากิน เมื่อเธอได้ลองกิน เธอก็บอกว่ามันอร่อยมากๆ ฉันมีความสุขจริงๆ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้กินมัน พอกินเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้พากันออกมาจากห้าง เชอรินเธอได้บอกว่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ด้วยการนั่งวินมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันดูน่าตื่นเต้นมากๆ ต่อมาเชอรินกับแฟนของเธอ พวกเขาก็ได้นั่งวินมอเตอร์ไซค์เดินทางมาถึงที่ร้านอาหาร ที่พวกเขาได้จองโต๊ะเอาไว้ เมื่อเข้ามาภายในร้านแล้ว พนักงานของร้านก็ได้มารอต้อนรับพวกเขา และได้พาเธอกับแฟนของเธอไปหาที่นั่ง เมื่อมานั่งที่เก้าอี้ เธอกับแฟนของเธอก็ได้สั่งเมนูอาหาร เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ เชอรินเธอก็บอกว่า พนักงานของร้านพยายามที่จะแกล้งพวกเรา โดยการให้เรากินเกลือที่อยู่ด้านล่างของปู ซึ่งดีที่เรารู้ทัน ก็เลยไม่ได้เผลอกินไป พนักงานของร้านที่นี่ขี้เล่นกันจริงๆ นี่เลยทำให้บรรยากาศของร้านเป็นกันเองสุดๆ พอเธอได้ลองกินอาหารดูแล้ว เธอก็บอกว่าอธิบายรสชาติไม่ถูกเลย แต่มันอร่อยดีนะ เมื่อเธอกินอาหารแต่ละอย่างจนครบแล้ว เธอก็ได้บอกว่าอาหารของที่นี่รสชาติดีจริงๆ แถมพนักงานก็บริการดีมากๆ ต่อมาเมื่อกินหมดแล้ว พนักงานของร้านก็ได้พาเธอกับแฟนของเธอเดินไปที่ห้องอีกฝั่งหนึ่งของร้าน เธอบอกว่าตรงจุดนี้ดูคึกครื้นมากๆ ต่อมาพนักงานของร้านก็ได้พาพวกเขากลับมานั่งที่เดิม หลังจากนั้นนะครับ เชอรินกับแฟนของเธอก็ได้ปาร์ตี้กันอยู่ที่ร้านนี้กันอย่างวุ่นวายและดูสนุกสนาน ซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศของร้านนี้ดูเป็นกันเองสุดๆ ในเวลาต่อมาหลังจากที่ปาร์ตี้ภายในร้านกันเสร็จแล้ว เชอรินกับแฟนของเธอ เธอได้บอกเกี่ยวกับร้านนี้ว่าบรรยากาศมันดูวุ่นวายมาก แต่ก็สนุกดี แถมร้านนี้พวกเขายังเทแอลกอฮอล์ให้กับเราตลอดแบบไม่พักกันเลย ซึ่งพวกเราสั่งกันมาแค่สองแก้วเท่านั้น แต่พนักงานกับบริกร พวกเขาก็ต่างพากันซื้อแก้วให้พวกเราได้กินอีกสองแก้ว และเมื่อทุกคนเริ่มได้ที่กันหมด พวกเขาก็ได้พากันเต้นกันอย่างบ้าคลั่ง และก็รินช็อตให้พวกเราต่อไปเรื่อยๆ มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ มันเป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอมาก่อน ฉันรู้สึกประทับใจมากๆ แบบไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเลย และเรื่องราวของเธอในวันนี้ก็ได้จบลงกันแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ตัวผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง Yadunan กันด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดตรงไหน ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ และสำหรับวันนี้ตัวผมก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ